ไม่เอาอะไรอ่ะ ก็ปูมันปูอะไรได้เหรอ
สุกก็มีนะ
ไหลบัวถ้ามันใส่มะม่วงข้าวโพดด้วยได้ไหมคะ
แล้วแต่ลูกค้าเลยถ้าทานได้ไหมคะก็ใส่ให้ มันก็กินได้นะบางคนเขาก็กินหลายๆอย่างรวมกันอ่ะ
นั่นแหละมะม่วงข้าวโพด ไหลบัวกุ้งสด
อันนี้ก็จะเป็นไหลบัวอย่างเดียวใส่กับมะม่วง แล้วแต่ลูกค้า
เอาไหนข้าวโพดไข่ปูไหม เอายำข้าวโพดไข่ปู
จ้าได้ค่ะ
ไม่ใส่ปลาร้า
กุ้งสดใส่ปลาร้าเปล่า
ใส่ค่ะ ใส่ตอนนี้ใส่เฮ้ยนม ไม่ใส่
ข้างล่างหยิบขึ้นมาวางไว้เลยเดี๋ยวแม่ตัดใส่กระป๋องเอง
หนึ่งอันใช่ไหม
สองอันยี่
ไข่แมงดาหอยแครง
เร็วๆ
มองไม่เห็นมันซ้อน
เดี๋ยว อันนี้เป็นไหลบัวมะม่วงนะคะแซลมอนไข่ปู เดี๋ยวเราจะโรยไข่ปูนะคะ นี่เลยค่ะอันนี้เป็นแซลมอนไข่ปูปลาร้าไหลบัวมะม่วงนะคะ เมนูนี้250 บาทจ้า เมนูต่อไปนะคะ กุ้งสดหอยแครงแซลมอน ไข่ปูไข่แมงดาหมึกไข่ ท่องไว้กลัวลืม <laughs> ท่องใหญ่ไปเลยทีนี้ หอยแครงแล้ว ก็หมึกไข่แล้ว
หอยแครงกุ้งสด
หมึกไข่ค่ะ ยังมีแซลมอนมีไข่ปูไข่แมงดานะคะ
ค่ะ
เผ็ด
เผ็ดกลาง
โอเค ผลไม้รวมใช่ไหมคะ
ๆค่ะใส่ไหลบัวนิดนึงได้ไหม
จ้ะปกติใส่อยู่แล้วแต่บางท่านเขาไม่เอาไง บางลูกค้าบางท่านเขาไม่ชอบทานก็ทานไม่เป็นเงี้ยว่าเอาไปหนูก็เขี่ยทิ้งอะไรเงี้ย
อันนี้ก็ยังไม่เคยทาน ลองใส่ดู
<laughs> ลอง
เห็นน่ากิน
นี่เลยค่ะ คนมันจะเยอะไงพี่หนึ่งก็อาศัยว่าขายศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็หยุดวันจันทร์เลย เพราะส่วนมากคนก็จะเดินทางเที่ยว3 วันนั้นนะคะเนาะ เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนาะ
ดีนะเมื่อกี้โทรถามก่อน
ใช่ นี้นะคะนี่ เริ่มมองไม่เห็นซีรีส์ข้างล่างแล้ว <laughs> เหมือนดูใน YouTube ไหมคะ
เหมือนค่ะ
หรือว่าใหญ่กว่า ทุกคนที่มาจะบอกว่ามันใหญ่กว่าใน YouTube เพราะว่าในโทรศัพท์เราอาจจะมองขยายไม่ได้ขนาดนี้ไง
อ่า
อันนี้แหละคือของจริงค่ะ
จะกินหมดหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> นี้เราต้องตอบกับเขารู้เรื่องแล้วนะ <laughs> ว่าใหญ่จริง นี่แหละ มองเหมือนจะนิดเดียวแต่ไม่ใช่นะ
ค่ะ
สองฝ่ามือพี่นะกล่องอะ <laughs> จ้าอันนี้ฮะ ยำปูม้าอันนี้เป็นยำปูม้าไข่แดงเค็มนะคะปลาร้าเผ็ดมากด้วย ใส่ไหลบัวอย่างเดียวเหรอจ๊ะที่รักไม่เอาอย่างอื่นเลยใช่ไหม หรือผสมหมดเลยแต่ไม่เอามะม่วง ใช่ไหมเอาข้าวโพดกับไหลบัวเนาะ เผ็ดไม่ลืมกันใช่ไหม
เอาไปกลางอะไรพี่
โอ้ยไม่ทานแล้ว
เอาเถอะได้
ได้หมดใช่ไหม
ไปไว้หมดเลย
เอออย่างนี้แหละสู้ตาย 3ใส่เป็นในนี้เลยใช่ไหมโอเคเจ๊จัดให้ พูดปุ๊บก็ตัดปั๊บเลยนะ เพิ่มนะคะ จากเป็นปูม้าไข่แดงนะคะเพิ่มไข่แครงด้วยจ้า ดูสีดิจัดจ้านมาก นี่เลยค่ะ3ชุดก็ได้กี่คน3คนไม่ใช่หรอ2คนอีกคนให้กำลังใจใช่ไหม อันนี้เป็นข้าวโพดไหลบัวนะคะปลาร้าเผ็ด ตอนแรกบอกเผ็ดมากจะบอกเผ็ดกลางแต่ก็ไม่ทันแล้วล่ะ <laughs> ตอนนี้ได้ซีดแน่ <laughs> ไม่ยาวค่ะ ประมาณ3คิวได้ค่ะ
ข้างหน้ามีกระดาษป่ะเจ๊หนึ่ง ข้างหน้ามีกระดาษป่ะให้เขาจดข้างหน้า
มีจดกระดาษด้านหน้าได้ไหมคะรบกวนจดออเดอร์ให้หน่อยนะคะ
คือเอาอะไรก็บวกบวกใส่เลยใช่ไหมคะ
ปากกา ใช่ค่ะคุณลูกค้าสั่งมาเดี๋ยวเจ๊หนึ่งคิดตังค์ให้ถ้าโอเคเราก็ค่อยทำก็ได้ ถามก่อนนะคะแบบไหนราคาและเท่าไหร่อะไรเงี้ย นี่เลยค่ะ เราต้องเติมสีแดงนิดนึง อันนี้เป็นปูม้าหอยแครงไข่แดงเค็มนะคะ300 บาทค่ะ นี่เลย จ้าเมนูต่อไปค่ะ
เมนูต่อไปนะครับ
ปูม้ากุ้งทูโทนนะคะ แล้วต่อด้วยสีไข่เลย กุ้งทูโทน
เดี๋ยวขึ้นรถนะ ขึ้นรถ
อะไรครับเอาอะไรครับ น้องหยิบองุ่นสีดำให้น้องหน่อยสิลูกที่ล้างแล้วนะข้างหน้ามันยังไม่ได้ล้าง ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เป็นพวงอะไรลูกพวงอะไร พวงเล็กแค่ทางให้น้องก็เลย
สีดำมาลูกสีดำๆหยิบเป็นลูก เอาตัวแบบเท่าๆกันจะได้6ตัวพอดี บางทีแม่ค้าบางทีที่หนึ่งตาก็เขเหมือนกันนะช่วงเช้าเวลาเลือกมันก็มีใหญ่บ้าง จะเป็นกุ้งทูโทนนะคะตามด้วยหมึกไข่
โอ้โห เมนูนี้แปลว่า อลังการนะ
นะ
อลังการมาก
ของคุณมินนี่ใส่ข้าวโพดไหลบัวเนาะจ้ะ เดี๋ยวอีก2ไข่ที่จะใส่ข้างบนให้ อันนี้ไข่ปลานะคะ อันนี้กุ้งสดกุ้งสุกนะคะปูม้าแล้วก็ไข่ปลาแล้ว ปึ๊บ พี่หนึ่งรบกวนหน่อยนะคะ
พี่เอาช้อนไหมคะ พี่คะเอาช้อนไหมคะ
ได้มา โอเค ข้าวโพดไหลบัว ตุ๊กเก็บล้างดิลูก คิดไหมว่าสั่งแล้วออกมามันจะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ไข่ซ้อนไข่เลยนะ นี่ค่ะ เมนูปูม้ากุ้งสดกุ้งสุกนะคะไข่ปลาหมึกไข่ไข่ปูแล้วก็ไข่แมงดาค่ะข้าวโพดมะม่วงไหลข้าวโพดไหลบัวจ้าเมนูต่อไปจ้า นี่ปูม้ากุ้งสด ไข่ปลา
จดแล้วลูก กด
เผ็ดน้อยปลาร้าได้นะคะ ชิมสักนิดไหมคะ นิดนึงค่ะ
โบ๊กเอาของพี่ให้หน่อยเลย
ได้ค่ะที่หนึ่งเพิ่มให้อีกช้อนเดียวนะเพราะเดี๋ยวอีกช้อนอาจจะเผ็ดได้
เอาหนูเก็บช้อนให้พี่ครับลูก
ข้าวโพดไส้อั่ว นี่นะคะไข่แมงดา ไข่ปู แล้วก็แซลมอนนะคะ
ตอนสองครับลูก
นี่เลย อันนี้เป็นปูม้ากุ้งสด ไข่ปู ไข่แมงดา ไข่ปลา แล้วก็แซลมอนนะคะ หรือลูก
เมนูต่อไปนะครับ
อันนี้เป็นกุ้งสุกหอยแครงไข่แมงดาจ้ะ
กี่บาท
250ลูก
เอาช้อนไหมคะพี่
เอาจ้ะ
โป๊ะ โป๊ะหันมาดิช้อนสองชุดรู้แล้ว
อันนี้โพดม่วงไหลบัว วันนี้ฝักข้าวโพดไม่น่ารักเลย <laughs> ฝักเล็กๆ จะอ่อนตึงนะคะ ขอเพิ่มซะหน่อย ป้าดาเจ๊น้องมันไปไหนแล้วอ่ะ ตอนแรกก็กระปุกเล็กๆกันนะ ยืนไปยืนมา ได้ไซส์ใหญ่เฉยเลย นี่เลยค่ะ ไข่แมงดาตบท้ายฉ่ำๆ วันนี้อร่อยด้วยหนึบๆ อันนี้เป็นหอยแครงกุ้งสุกไข่แมงดาข้าวโพดมะม่วงไหลบัวนะคะ